ในช่วงวัยทำงานจะโฟกัสงานจะโฟกัสการสร้างตัว หรือว่าจะลงทุนกับตัวเองยังไงดี คลิปนี้นะคะ เรามี 5 อย่างมาฝากกับทุกคนนะคะ เกี่ยวกับการลงทุนของตัวเองที่เรา plan ที่จะลงทุนในปี 2024 ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับ MonaMaison นะคะ คลิปนี้นะคะ ตื่นเต้นมากๆที่จะมาแชร์กับทุกคนนะเกี่ยวกับการลงทุนในตัวเองปีนี้ของเรานะคะ จริง ๆ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่เราทุ่มเทให้กับงานมากๆ แทบจะเป็นเป้าหมายเดียวของเราเลยนะคะ จนรู้สึกว่ามีส่วนหนึ่งของตัวเองที่รู้สึกว่าจะต้องกลับมา self-care แล้ว เพราะว่าเราให้กับงานไปเยอะมากจนไม่ได้มีเหลือให้กับตัวเองเลยนะคะ เป็นเป้าหมายเล็กๆแล้วกันเนาะในปีนี้ที่รู้สึกว่าอยากกลับมาลงทุนกับตัวเองมากขึ้นในรอบๆด้านเลยนะคะสำหรับข้อแรกเนาะที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะกลับมาลงทุนกับตัวเองมากที่สุดเลยก็คือลงทุนทางด้านเวลา เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะปีที่แล้วให้เวลากับการทำงานเยอะมากๆ ปีนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะต้องแบ่งเวลาให้ดีขึ้นนะคะ ให้เวลาส่วนหนึ่งเลยแหละกับตัวเองเนาะในการที่จะอยู่แบบสงบนิ่งได้ใช้ชีวิตบ้าง สังเกตไหมว่าเวลาที่เราอะยุ่งกับการทำงานเครียดกับการทำงานอยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้เราเป็นคนที่แบบอารมณ์ร้อน เป็นคนที่ความอดทนต่ำ คนในวัยทำงานอะเราก็อยากจะสร้างตัว เราอยากจะดูแลตัวเองให้ได้ อยากดูแลคนรอบข้างคนที่เรารักให้ได้ แต่การที่เราปล่อยให้ตัวเองอยู่ในวังวนของการทำงานทำงานทำงานเครียดเครียดเครียดตลอดเวลา มันไม่ได้ส่งผลดีกับใครเลยเนาะ ฉะนั้นหนึ่งอย่างที่เราตั้งสติได้ก็คือโอเค ปีนี้เราต้องให้เวลากับตัวเองมากขึ้นเนาะ อย่าลืมให้เวลาตัวเองในการพักผ่อน กลับมาตกตะกอนมาฝึกคุยกับตัวเอง ได้ให้เวลาในการแบบเฮ้ยตบบ่าตัวเองว่าทำดีแล้วนะ ช่วงนี้ทำงานหนักมากจริงๆกำลังไปในทิศทางที่ดีแล้ว แต่อย่าลืมพักบ้าง ให้เวลาตัวเองได้เป็นคนที่ขี้เกียจบ้างในวันพักของเรานะคะ การที่เราได้ให้เวลาตัวเองในการพักผ่อน ได้ให้เวลาตัวเองในการ self-care มันจะทำให้เราอะได้เป็นคนที่ดีขึ้น พัฒนาไปเป็นเวอร์ชั่นที่ตัวเองชอบมากขึ้นจริง ๆนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าทำงาน 6 วัน 7 วันทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยก็ลองลงทุนให้เวลากับตัวเองเนาะเป็นการแบบคืนกำไรให้กับความทุ่มเททุกอย่างของเราแล้วกันค่ะ อย่างที่ 2 ที่เราจะลงทุนในปีนี้นะคะ ก็คือลงทุนกับผิวนั่นเองค่ะ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ ก็แบบหันมาสนใจเรื่องความสวยความงามมากขึ้นนะคะ ดูแลตัวเองมากขึ้น เริ่มเข้าสู่วัย 30 กว่า เราว่าผิวมันเป็นตัวบ่งบอกอายุได้อย่างชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยต่างๆ ความไม่สดใสของผิวอะไรอย่างเงี้ย เลยหันมาให้ความใส่ใจผิวแบบรอบด้านมากขึ้นอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเริ่มเข้าคลินิกอย่างเป็น routine เนาะทุกๆ 3-6 เดือนต้องมีการแบบไปยกกระชับไปดูแลเรื่องแบบ texture ผิวให้ดีนะคะ เข้าไปดูแลเรื่อยๆ แล้วก็เรื่องของ aging เนาะก็คือต้องแบบยกกระชับใบหน้าทุกๆ 6 เดือน พร้อมกับโบท็อกตรงหน้าผากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดูแลในฝั่งของสกินแคร์เลือกสกินแคร์ให้เหมาะกับผิว พยายามเติมความชุ่มชื้นทั้ง morning routine night routine นะคะ แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่เสริมเรื่อง anti aging ด้วย อีกอย่างหนึ่งสิ่งสุดท้ายนะที่ช่วยเราดูแลผิวได้แบบเชิงรุกมากขึ้นก็คือการทานอาหารเสริมพวกวิตามินต่างๆนะคะ คือหลายๆ คนน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเราอะทานตัวนี้ Iday Iyon นะคะ โดยเฉพาะแบบช่วงนี้ที่ใกล้จะหน้าร้อนแล้วคือแดดแรงมากๆ ตัวนี้ Iday นะคะ เอาไว้ทานตอนเช้า ก็คือจะช่วยทำให้ผิวเราแบบทนแดดมากขึ้น ใครที่แบบไลฟ์สไตล์แบบอยู่ข้างนอกเยอะๆ ผิวต้องเจอมลภาวะแบบแสงแดด UV หรือว่าชอบเล่นกีฬา outdoor ทำกิจกรรมไปเที่ยวทริปอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้นะจะช่วยเรื่องของแบบแดดต่างๆ อย่างที่2นะคะ ก็คือเป็นวิตามินคู่หูคู่ผิวนั่นแหละ 2 ตัวทานควบคู่กันตัวนี้กลางวันตัวนี้ตอนกลางคืนนะคะ Iyon ก็จะช่วยในเรื่องของจุดด่างดำเม็ดสีผิวต่างๆนะคะ ใครที่มีเนี่ยเรื่องจุดด่างดำเรื่องฝ้าอะไรอย่างเงี้ยทานตัวนี้ตอนกลางคืนได้เลยนะคะ ควบคู่กัน และจะบอกว่าสำหรับคนที่อยากไปสุดเรื่องผิวจริงๆนะ ทาง Vikka Skincare เขามีอีกตัวหนึ่งออกมานะคะ ก็คือตัว Ceramide Ceramide เราว่าเป็นชื่อที่หลายๆ คนได้ยินจนแบบคุ้นหูอยู่แล้วเนาะรู้ว่าเขาช่วย boost เรื่องผิวนะคะ ความชุ่มชื้นใดๆทำให้ผิวมาแบบเปล่งปลั่งมีชีวิตชีวานะคะ ก็จริงๆทาง Vikka เขามีการแบบทำตารางไว้ให้เนาะว่าแบบตัวไหนควรจะกินเมื่อไหร่นะ ถ้าเกิดอยากจะ boost เรื่องผิวอย่างเร่งด่วนพร้อมๆกันนะคะ ก็คือสามารถทาน 3 ตัวเนี้ยควบคู่กันได้เลย แล้วก็ใครอยากรู้ว่าตัวไหนควรจะกินช่วงไหนก่อนอาหารตอนเช้าอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะข้อมูลและช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใน description box ด้านล่างเลยค่ะ ก็เอาจริงๆสำหรับเราเองเป็นคนที่อ่ะทานอาหารเสริมแบบ on and off มาเรื่อยๆนะคะ เราก็รู้สึกว่าเออคนทักเยอะนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเออมันเป็นเพราะอะไรบ้างอะไรเงี้ย แต่พอเราส่งไปให้แม่เราใช้ด้วยจริงๆอะแม่เราก็บอกเลยว่าเขาอยู่ในจุดที่ผิวดีที่สุดในช่วงเวลาแบบ 5 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่แบบทานอาหารเสริมควบคู่กันไปกับการทาสกินแคร์เขารู้สึกว่าผิวเขาดีขึ้น มันทำให้แบบเราได้การ confirmation เนอะว่าจริง ๆ การดูแลผิวทั้งภายนอกและภายในควบคู่กันอะมันทำให้เห็นผลได้มากจริง ๆนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอออยากจะได้ตัวช่วยผิวอย่างเร่งด่วน อาจจะต้องมีไปงานหรือว่าอยากจะกลับมาซ่อมแซมผิวหลังจากที่แบบไปทริปหนักๆมา หรือว่ากำลังจะมีทริปแบบออกแดดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองให้ Vikka Skincare เป็นตัวช่วยในการดูแลผิวดูนะคะ ข้อที่ 3 นะคะที่เราจะลงทุนในปีนี้นะคะ ก็คือลงทุนกับความรู้และสังคมใหม่ ๆนะคะ จะบอกว่า 2 ปีที่ผ่านมานะคะ นอกจากการทำงานก็คือไม่ได้เรียนรู้อะไรนอกจากการแบบอ่านหนังสือ แล้วก็แบบศึกษาเองเลยนะคะ อาจจะเป็นแบบช่วงโควิดด้วยอะไรด้วยนะคะ แต่ว่าพอตอนนี้สังคมเริ่มกลับมาฟังก์ชันเหมือนเดิม เขาเริ่มจัดสัมมนาออฟไลน์เจอกันตามสถานที่ต่างๆ มี networking event นะคะ เราก็รู้สึกว่าได้เวลาแล้วที่เราจะต้องกลับไปสัมมนากลับไปเรียนเติมความรู้ให้ตัวเองจริงๆเนาะเพราะว่าคนเราอะถ้าเกิดไม่ออกไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่พาตัวเองออกไปเจอความรู้ใหม่ๆเสพความรู้ใหม่ๆ มันจะทำให้เราย่ำอยู่กับที่นะคะสำหรับเราเองที่อยู่ใน field แบบ self improvement เนาะพัฒนาตัวเองด้วยแล้วก็อยู่ใน field ของ marketing ด้วยเราก็รู้สึกว่าเราจะต้องออกไปอัปเดตความรู้เจอผู้คนใหม่ๆ ที่แบบ spark แรงบันดาลใจให้เรานะ ปีนี้นะคะ ก็คือยังลงเรียนออนไลน์เหมือนเดิม แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาถ้าใครติดตามกันใน IG นะ ก็จะเห็นว่าเราไปเรียนคอร์สของ Life Enricher มานะคะ ก็เป็นคอร์ส NLP นะคะ จะเป็น 7 วันเต็มๆเลยถามว่ามันหนักไหมมันก็หนักนะทุกคนก็คือเรียนเสาร์อาทิตย์ติดกันเป็น 7 วันที่แบบเนื้อหาแน่นๆ เต็มๆ เป็นการเรียนทั้งทฤษฎีทั้งเวิร์กช็อปด้วยในการเข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจ คนอื่นๆในสังคมมากขึ้นและก็เข้าใจชีวิตมากขึ้น จะบอกว่ามันมีทฤษฎีบางทฤษฎีที่เราเคยเรียนรู้อยู่แล้ว แต่พอมันได้อยู่ในฟอร์มของการทำเวิร์กช็อปคู่กับคนอื่นจริงๆอ่ะมันเป็นอะไรที่เป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่งไปเลยทำให้เราได้เรียนรู้แบบที่เราได้ลงมือทำจริงๆ ไม่ใช่แค่อ่าน ไม่ใช่แค่ตาเห็น แต่ว่าเราได้เข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆ แล้วรู้สัมผัสกับตัวเองเลยว่าสิ่งนี้มัน impact ยังไงนะคะ จริงๆการออกไป join course แบบ short course คอร์สสั้นอะไรใดๆ นอกจากความรู้ที่เราจะได้แล้วเรายังจะได้เปิดตัวเองไปเจอสังคมใหม่ๆ คนที่มีความสนใจ เดียวๆกัน คนที่อยากจะพัฒนาตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยสำหรับเราเองที่ไปเรียนคอร์สนี้มาก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากเลยที่รู้สึกว่าเจอกับเพื่อนใหม่ๆ ที่รู้สึกว่าเรา connect ได้ดีมาก เพราะว่าเรามีความสนใจในการพัฒนาตัวเองเหมือนกัน เป็นพี่ๆเพื่อนๆที่เราแบบเคารพแล้วก็อยากจะสานแบบ friendship นี้ไปได้อีกยาวๆเลยนะคะ จริงๆสำหรับคนที่เป็น introvert กลัวจะเจอสังคมใหม่ๆ ไม่รู้ว่าจะต้องวางตัวยังไงนะคะ ลองก่อน ลองที่จะเอาตัวเองออกไปถึงตอนแรกมันจะรู้สึกถึงแรงต้าน อาจจะรู้สึกไม่สบายตัวนะคะ แต่ว่าการที่เอาตัวเองออกไปจาก comfort zone อะมันจะทำให้หนึ่งเลยก็คือ comfort zone ของทุกคนขยายกว้างขึ้น ความสามารถของทุกคนก็จะขยายเพิ่มขึ้นเนาะมันก็จะเติบโตไปในทิศทางที่ดีแน่นอนค่ะ เราว่าทั้งเรื่องของการเติบโตแบบ personal เนาะในชีวิตส่วนบุคคลแล้วก็การเติบโตทางด้านการงานด้วยเนาะการที่เอาตัวเองออกไปเจอคนใหม่ๆสังคมใหม่ๆ connection ใหม่ๆ ก็เป็นอะไรที่น่าจะแบบต่อยอดทั้งการงานแล้วก็ธุรกิจของทุกคนได้แน่นอนค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือการลงทุนกับตัวตนภายในที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น คือเราว่าเราเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับแบบ inner peace inner growth inner strength มันคือความแข็งแกร่ง ความที่เราสงบ ความที่เรามีความสุขจากภายในเนาะเราว่าคนเราเติบโตด้านจิตวิญญาณได้แบบหลากหลายทางมากๆเลย ซึ่งสำหรับคลิปนี้เราอาจจะมาแชร์ในส่วนของเราแล้วกัน คือจริงๆเราเป็นคนที่เรารู้สึกว่าที่เคร่งทางด้านศาสนาขนาดนั้น แต่การที่เราได้รู้สึกว่าเปิดตัวเองให้ไปเจอสิ่งใหม่ๆ ที่เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราได้เนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ อย่างเราเองเราเชื่อในเรื่องของ energy เราเชื่อในเรื่องของแบบพลังงานจักรวาล เราก็จะให้เวลากับตัวเองในการที่แบบเอาตัวเองไปอยู่ใน energy vibration ที่มันดีที่มันสูงเนาะ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเติมความรู้ในเรื่องนี้หรือว่าฝึกฝนความคิดฝึกฝนเรื่อง spiritual ของเราเองอะเป็นสิ่งที่เราอยากจะลงทุนด้วยในปีนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คืออยากจะนั่งสมาธิให้สม่ำเสมอ อันนี้มันเป็นการเรียกสติที่เหมาะสมนะสำหรับเรา เรารู้สึกว่านั่งสมาธิแล้วชีวิตดีขึ้นทุกด้านจริงๆ ทำให้เรามีสติมากขึ้น ทำให้เราได้คิดไตร่ตรองสิ่งที่เกิดที่เจอในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกมิติเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือเสริมสร้างสติปัญญาด้วยการอ่านหนังสือ เรารู้สึกว่าหนังสือคือมันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง <laughs> ใครที่ DM มาบอกเราว่าแบบตั้งแต่ดูช่องMonaMaisonแล้วได้อ่านหนังสือเยอะขึ้น หรือว่าได้กลับมาอ่านหนังสืออีกครั้งมันทำให้ใจเราฟูมากจริงๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบหลายครั้งที่ชีวิตเรามีปัญหา หรือว่าหลายครั้งที่เราไม่มีความสุขหนังสือเป็น เพื่อนคนหนึ่งที่ดึงให้เรากลับมาในทิศทางที่ถูกต้องตลอดเลย แม้แต่ในวันที่เราไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากจะเจอใคร ไม่อยากที่จะได้ยินความเห็น ไม่อยากที่จะได้ยินคำปลอบใจจากใคร การที่เราได้เจอหนังสือดีๆ การที่เราได้เจอหนังสือเล่มเล่มหนึ่งที่ให้ความรู้กับเราอะบางทีมันทำให้เราแบบตื่นรู้ได้จริงๆเนาะว่าแบบเอ้ยจริง ๆ ชีวิตมันไม่ใช่แค่นี้นะ ชีวิตนี้มันยังมีสิ่งที่คุณยังไม่ได้เจออีกตั้งเยอะ มันยังมีประสบการณ์อะไรตั้งหลายอย่างที่รอให้เราไป experience แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็เรื่องของ inner strength กับ outer strength เราว่ามันก็ค่อนข้าง connect กันเนาะสำหรับเราเรารู้สึกว่าเราได้ทั้ง inner กับ outer strength มาจากการออกกำลังกาย การออกกำลังกายของเรามันเป็นการยึดเหนี่ยวจิตใจเราระดับหนึ่งอย่างแรกเลย คือเรารู้สึกว่าเราได้ให้เวลากับตัวเอง ได้ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพของตัวเอง อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกแข็งแกร่ง แข็งแรงทั้งภายนอกและภายใน การที่เรารู้สึกแข็งแรงอ่ะ มันจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการออกไปทำอะไรก็ได้ เพราะเรารู้สึกว่าฉันจะทำอะไรก็ได้และฉันจะทำมันได้สำเร็จแน่นอนนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าชอบกังวลเกี่ยวกับอนาคต ชอบสงสัยในตัวเองว่าฉันจะทำมันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ลองเอาตัวเองไปออกกำลังกายดูนะ เรารู้สึกว่าแบบในวันที่เราเหนื่อยมากๆ ในวันที่เราทำงานหนักมากๆ การที่เราได้ลากตัวเองไปออกกำลังกายได้ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา feel good อะมันทำให้เรารู้สึกว่าเออ I can do it จริง ๆ นะคะ ก็ใครที่ไม่เคยลองก็แนะนำมาก ๆ เลย ข้อต่อมานะคะ การลงทุนกับความสัมพันธ์ดีๆ แล้วก็การให้ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราไม่เคยพูดมาก่อนในช่องเนาะ ก็เรารู้สึกว่าเรื่องของการที่เราเป็นคนที่เริ่มมีแล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันอิ่ม ฉันเต็ม ฉันเริ่มจะอยากให้คนอื่นแล้ว เราว่า feeling นี้เป็น feeling ที่พิเศษมากแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเต็มด้วยตัวของเราเองก่อนอะเราจะไม่สามารถคิดได้เลย เมื่อก่อนตอนที่เรายังเป็นเด็กยังเป็นวัยรุ่นเราจะรู้สึกว่าเราอยากได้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  การได้คือความสุขของเรา แต่พอเราได้มาอยู่ถึงจุดนี้เนาะอายุ 30 กว่าแล้ว เรื่องการงานการเงินของเราก็เริ่มไปได้ดีระดับหนึ่งมากกว่าเมื่อก่อนมากๆแล้วอะไรเงี้ยถามว่ายังมีมากกว่านี้ได้ไหมมันยังได้เนาะแต่ว่าเราอยู่ในจุดที่เราพร้อมให้คนอื่นไหมเราเริ่มพร้อมแล้วอะไรเงี้ยฉะนั้นลองคิดดูเนาะเราสามารถให้อะไรกับใครได้บ้าง เพราะว่าการให้เนี่ยเป็นความสุขอย่างที่มันได้ไม่ได้จากอย่างอื่นอะใครสะดวกการให้แบบไหนให้แบบนั้นได้เลย อย่างเมื่อก่อนตอนที่เราอาจจะยังไม่ได้มีสถานะการเงินที่ดีเท่านี้ เราก็อาจจะให้ตามกำลังที่มีของเราเราชอบไปตามวันเกิดอะไรเงี้ยก็ เราสามารถไปติดต่อศูนย์เลี้ยงเด็กน้องหมาน้องแมว เราว่ามีมูลนิธิหลายที่เนาะที่เขาแบบรับความช่วยเหลือหรือว่าบางทีเลี้ยงอาหารกลางวันก็ได้เนาะสำหรับวันเกิดเราเราก็เคยไปเลี้ยงอาหารกลางวันที่แบบมูลนิธิเด็กนะคะ เป็นอะไรที่แบบ fulfill มากๆเลย แล้วก็อาจจะชวนคนที่รักชวนเพื่อนที่ทำงานชวนครอบครัวอะไรเงี้ยไปมันก็ทำให้แบบได้บุญแล้วมันก็happy กันทั่วหน้าเลยจริง ๆ แต่ว่าใครที่รู้สึกว่าสามารถให้ด้วยความรู้ให้ด้วยเวลาด้วยอะไรเงี้ยก็ทำได้เหมือนกัน เราเองบางงานอย่างเงี้ยที่เป็นแบบงาน speaker อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าจริง ๆ เวลาของเราอะเราแทบจะไม่มีให้ตัวเองเลย แต่ว่าทุกๆ 6 เดือนทุกๆ ปีหนึ่งเราก็ต้องดูว่าเราอะอยากจะสละเวลาช่วงไหนของเราในช่วงที่แบบมันพอมีเนาะเอาไป สร้างประโยชน์ให้คนอื่นได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นผ่านการช่วยงานเขา ผ่านการแชร์ประสบการณ์ เพื่อเป็นความรู้ให้เขานำไปใช้ต่อได้ หรือว่าการพูดให้แรงบันดาลใจอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าบางทีอะความรู้แรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่แบบมันซื้อไม่ได้เนาะ เราสามารถให้ได้ด้วยเวลาของเรา ให้ได้ด้วยประสบการณ์ของเรา เราว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากเหมือนกัน หรือว่าถ้าเกิดใครที่แบบอยู่ในสถานะแบบการเงินที่ดีมากๆ สามารถช่วยเหลือคนอื่นทางด้าน financial ได้ ก็สามารถทำได้เช่นกันเนาะ ใครที่เป็นคนที่เคยได้รับอะมันจะรู้สึกได้เลยว่าตอนที่ฉันแบบเด็กๆ ฉันเพิ่งเริ่มงานงานแรกเคยมีรุ่นพี่เลี้ยงข้าวฉัน เออมันรู้สึกดีเนาะอะไรเงี้ย แล้วอยู่ในจุดหนึ่งตอนที่เราเป็นรุ่นพี่แล้ว ตอนที่เราเป็นเจ้านายคนแล้ว การที่เราได้ pay it forward ก็คือการให้ต่อไปอีกทอดหนึ่งเพราะเคยมีคนให้เรามาแล้ว เราให้ต่อไปอีกจะรู้สึกดีมากๆเลย การที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นแค่ผู้รับอย่างเดียวเราสามารถเป็นผู้ให้ได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่เคยเจอความสุขจากการให้นะคะ ลองดูว่าเราสะดวกใจสะดวกตัวที่จะให้แบบไหนเนาะไม่ว่าจะเป็นเวลา ความรู้ ความสามารถการเงินอะไรใด ๆนะคะ ก็ลองดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะที่ทุกคน enjoy ได้ดูกันนะคะ แล้วก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ